สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดินทางกันมาถึง part ที่ สิบสาม แล้วนะครับสำหรับ Ghost of Tsushima นะครับผม ต่อกันเลยครับผม หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราโดนลุงตบไปแล้วเราก็เข้ามาในปราสาทนะครับ เราต้องทำลายสัญญาณเตือนภัยนะครับ มาอย่างนินจาครับผม อันนี้ห้ามให้ alert นะครับ เราต้องไปวางยาศัตรู ความเห็นของเรากับลุงนี่แตกต่างกันยิ่งนะครับ เราเหมือนเราเดินคนละเส้นทาง ไป ตรงนี้ขึ้นได้นะครับ ไต่เชือกมาด้วย โอ้โห แม่งโคตรโง่ข้างล่างแม่งมองไม่เห็น เก็บตัวนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อย โอ้ ทางสะดวกครับ ข้างล่างนี้ก็มุมอับสายตานะ ไป เฮ้ย ตกใจ อย่าเพิ่งมา โอ้โห แม่ง นี่ไม่เห็นคันธนูกูเหรอ อะโธ่ ไม่เป็นไรครับช่างมัน
宴に潜り込み、酒に毒を入れる。
ไปถึงงานเลี้ยงวางยาในเครื่องดื่มของพวกมัน ใช่ จัดไปครับ กำเนิดจากความมืดมิด โอ้อันนี้สงสัย เก็บไปตัวนี้ก่อนครับ แม่บางอาจสงสัยเรา ตาย สงสัยก็ต้องตายนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะ รู้สึกว่า อ๋อแต่ชุดตักไอชุดอันนี้ก็ดี ชุดโกสก็ดี อันนี้ทากะทำไว้ให้ก่อนตายนะครับ ชุดโกสนี่มัน เหมือนว่าศัตรูจะเห็นเรายากกว่าเดิมด้วยนะ ใจเย็น ผิวไหวดังสายลมสายน้ำ ตรงนี้มีหนึ่งหน่ออะ เฮ้ยมันมองกันอยู่ครับ นี่ต้องรอเขามันเดินเข้ามานี่ แล้วค่อยเชือดมัน จากที่เงียบๆและที่ลับๆ สวยพี่สวย ตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับ เอาไงดี ต้องอ้อมไปนะครับ มันมองมาทางเนี้ย ขึ้นข้างบนดีกว่า น่าจะได้ครับ คอมมันโง่ครับ โดดไป โอ้โห ไม่เห็นกูได้ไงเนี่ย ตรงนี้โล่งครับ รอบสังหารอย่างต่อเนื่อง ตัดไป ชึบ ชึบ ไม่ทันได้ alert ตายก่อน รีบเก็บการครับข้างหน้าอีกตัว แหมมองหันหลังพอดีครับ เสียบ โอ้โหพลังใจเราเต็มแล้วพร้อมบวก ตรงนี้มีสามคนนะ เดี๋ยวเรามาหันหลังก่อนนะแล้วค่อยเดินไป สวยครับทางสะดวกเสร็จโจร
酒はあそこにある。
พวกมันเก็บนมไว้ที่นี่
あとは毒を入れるのみ。
ตอนนี้แค่ผสมยาพิษ มันยังหันมาปะทำไมมึงเดินอย่างนั้นวะ <laughs> เหี้ยพัก มูนวอล์กตะเกีย รอดปะ เฮ้ยสำเร็จครับ เหลืออีกอันหนึ่งครับ ตรงนี้น่าจะแอบได้อยู่ มันหันไปละมันหันไปละ อย่า อย่าเสียบ หัวรอดพอดีครับเกือบ alert
待つとするか。
คราวนี้ก็รอ อิซิปะกตุเก้อะไรวะ แดกเข้าไปครับยาพิษ จินก็ไม่อยากทำนะดูเหมือนว่าแบบแต่หมายถึงว่า ไอ้ part ที่แล้วอะลุงแม่งพาคนคนไปตายเต็มเลยว่ะ อ๋อมันนมม้าเหล้าหมักนมม้าอันเนี้ยที่มันกินกันอ่ะ อืมตายห่า ตายครับเป็นเบื่อครับ โหดจริงครับ โหดจัดชัดจริง เนี่ยจินมันไม่อยากทำหรอกแต่มันจำเป็นไง สถานการณ์มันบังคับอะ ถ้าสู้ตรงๆก็แพ้ครับยังไงก็แพ้ครับแพ้ไอ้โคตุนข่าน เชือดแหมเรา ทรมานฮะต้องเก็บให้เรียบร้อย สู่ภพภูมิที่ยิ่งขึ้นนะครับผมไป ในเวลาบวกครับ เปิดประตู
ジン。
จิน หุยริวโซครับ ได้บวกว่ะ
ハーンはどこだ？
คานอยู่ไหน
北へ行った。
มันขี่ม้าไปทางเหนือแล้ว
クロードの首を取れと言い置いてな。
ข้าอยู่ที่นี่เพื่อ เก็บหัวนักรบปีศาจ มาวะ
ならば取りに来るがいい。
งั้นก็มา งั้นก็เข้ามาเอาสิ มาไหมมาไหม ไม่ อะไรของมึงเนี่ย
お前が助かったのは
ข้าน่ะข้าเจ้าได้ตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้แล้ว
俺がハーンに頼んだからなんだよ。
ข้าจะเลือกที่จะเกลี้ยกล่อมข่าน
奴はタカを殺した。俺の仲間も死んだ。
ว่าควรให้โอกาสเจ้าเป็นข้าทากะ เจ้าก็ฆ่าลูกน้องข้าจนเรียบ
もう味方はいない。
ตอนนี้ข้าไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า
お前しか。なあ、
มึงจะมาเหลืออะไรกู
二人で蒙古を撃ってやろうぜ。
เราโค่นมองโกด้วยกันได้นะ
今さらしげたことを言うな。
หลังจากที่เจ้าทำทุกอย่างนั่นเหรอ
俺がハーンについたのは探るためだったと広めろ。お前が言えばみんな。黙れ。
ข้าแค่หลอกให้ขานไว้ใจ หยุดนะ มึงนี่
お前ほどの友
นกสามหัวแล้วเนี่ย
いなかった。
เจ้าเป็นเพื่อนที่ข้ารู้จักนานที่สุดริวโซ
下れ。
มอบตัวและยอมชดใช้ซะ
そして報いを受けよ。それしか道はない。
เห็นแก่เราทั้งคู่ ไม่น่าจะมอบ
それは無理だ。
ข้าทำไม่ได้โอ้โหหน้าแม่ง ส้นตีนมากเจอกันหน่อย มาว่ะบอสไฟว่ะ
なぜ下らなかった。おじごの手で殺されたくない。
อืม กำลังใจเยอะครับโคตรได้เปรียบ เปิดอันติสู้วะเนี่ย
今すら後には引けん。
โอ้ท่าโคตรเยอะ
とくとはな、おじごの教えに背いたか。
ยาพิษ ท่านแหกกฎของลุงท่านเอง
こうするほかないのだ。
หามีมีทางเลือกหรอก ใช่มันบีบบังคับ สงครามมันไม่มี ถูกผิดหรอกมันมีแต่คนแพ้ชนะโว้ย
なぜ寝返った。
เออ ผู้ชนะเท่านั้นที่จะ เป็นคนกำหนดครับว่า สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดครับมันก็เก่งเหมือนกันมา จะเจอทางไม้ตายแล้วซะหน่อยครับฟอแฟะฟอแฟะ ตายห่า ดาบเดียวจอด จบแล้ว
ジン、
จิน
頼む。
ขอร้องละ ได้มึงขอใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้
さらばだ、
ลาก่อนนะ
竜蔵。
ริวโซ อะไรโอโอ้โหน่าจะ โอ้โหโคตร โคตรเหี้ยม โหจริงว่ะ มาคนเดียวแม่งเก็บหมดตี้เลยป่ะ <laughs> เก็บหมดแคนเลย
竜蔵は。
そうか。
ดีแล้ว แหมแต่ลุงนี่มาอีกแล้ว เสียบ last shot นี่ว่าลุง โธ่ฝีมือกู
城は取り返しました。
ปราสาทเป็นของท่านแล้ว
藩は神谷方へ。
ส่วนขานมุ่งหน้าไปทาง
すでにタカは
わしに背いたな。
เหนือ เจ้าขัดคำสั่งข้า
民を守るために
ข้าทำในสิ่งที่ต้องทำเพื่อพวกเรา
北まで。
これが誉れある戦いと言えるか。
เจ้าอยากเป็นที่จดจำแบบนี้เนี่ยหรือ
おかげで勝てたろ。
เขาปกป้องเราไว้นะ
民を恐れさせ、世を乱してか。
โดยกระจายความกลัวและความวุ่นวายไปทั่ว
これは戦です。
それでは猛虎と同じではないか。
เราอยู่ในช่วงสงคราม เจ้าก็ทำเหมือนกับศัตรูนั่นแหละ
誉れはどこにある。
นี่ไม่ใช่วิถีของเราวิถีของท่าน
誉れでは民を守れぬのです。
ช่วยผู้คนของเราไม่ได้
鎌倉に咎められることになる。
โชกุนจะ สั่งให้ถวายหัวผู้ก่อเหตุ
だがまことお前の咎か。
แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวเจ้า
すべてはあの下人めの企てであろう。
ข้ารู้ว่านางเป็นคนยุเจ้า
叔父上。
ท่านลุง
九郎殿の名を捨て、
ทิ้งชื่อนักรบปีศาจไปเสีย
この所業の咎はあの女に負わせよ。
เจ้าต้องให้นางเป็นผู้รับผิดชอบต่อการกระทำที่อุกอาจนี้ ไอ้ห่าไปบุกไปคนเดียวนี่มึงยังมาฆ่ากูอีกเหรอ
皆に伝えよ。お前の名は志村仁。
บอกทุกคนไปว่าเจ้าคือจินจินชิมุระ
将軍様の御家人である。
ข้ารับใช้ผู้ภักดีของโชกุน
わしの
ทายาทของข้า วาชิโนะ
息子だと。
ลูกชายของข้า โอ้กูทำ
お断りいたす。
ข้าไม่ใช่ลูกชายของท่าน
俺はクロートだ。
ข้าคือนักรบปีศาจ โอ้ทำขนาดนี้มึงจะให้กูรับโทษอีกเหรอโอ้โหนี่กูบุกมาคนเดียวนะ ฮ่า
では裁きを受けてもらう。
งั้นเจ้าก็จะถูกตัดสินโทษด้วยเหตุนี้
藩を追え。
หาข่านให้เจอ
ジン。
タカのためだ。
ไปสิเพื่อทากะ
行け。
เอาดาบกูไปด้วย มอบตัวครับ จริงๆอ่ะแม่ง มันเกมจริงจริงๆมันเป็นเกมจริงๆมันจะมองเห็นไงว่าว่าใครทำใครทำก็ไม่เห็นเป็นไงเลยใช่ป่ะมันก็ชนะชนะสงครามอ่ะ โอ้ อ้าวแล้วจอมืดล่ะ โหลดโหลดอยู่ครับแป๊บหนึ่งใจเย็น แหม่เลือดร้อน part สอง part นี้นี่โคตรเข้มข้น ใครไม่ดูนี่เสียดายเสียใจอย่างยิ่ง กำลังใครแม็กอ๋อนี่ติดคุกแล้วนี่ไง นี่มันนั่งเป่าขลุ่ยครับ เพลงโคตรเศร้า วันเวลาคืนแล้วคืนเล่าที่ผ่านไป นอนหลับไหมหลับว่ะ จีนมันหลับลงว่ะ เกียรติยศและเท่าฐานโอ้โหอันนี้ชื่อ quest ซ้ำจำได้กูไปทำ quest มาแล้วอันเนี้ย quest ย่อยนะผมไปทำมาแล้วไอ้เกียรติยศเนี่ย
何用で参った。
เจ้าต้องการอะไรเคนจิเคนจิมาช่วยว่ะ
志村さんから酒を届けるよう頼まれましてね。
เอาสุรามาส่งเป็นรางวัลตอบแทนที่ช่วยยึดบ้านเมืองคืนจากศัตรูเขาเฝ้านักโทษอยู่
皆さんへのご褒美だ。捕虜の番をしておるのだ。ここから出られるわけないでしょ
เขาไม่ไปไหนหรอกถ้าท่านโมโอเอ
う。ぐずぐずしてたら
มิตรสหายท่านจะซดจนหมดเอานะ
お仲間に飲み干されたりして。そういえば島に着いてから水しか
ตั้งแต่มานี่ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องข้าเลย
ならば酒がしみるでしょうね。
รีบไปเลยสัตว์ หิวเหล้า
ケンジ、
เคนจิมาช่วยเราว่ะ
何をしておる。
見ればわかるでしょう。逃げましょう。
มาเร็ว
逃げれば
ถ้าข้าหนีไป
民を束ねることはできなくなる。
ข้าจะผนึกกำลังกับพวกเราเพื่อต่อกรกับข่านไม่ได้
叔父上も失望される。
ท่านลุงจะไม่มีวัน
ここに残れば
ไว้ใจข้าอีก
本土へ送られ裁きにかけられます。
ถ้าท่านไม่หนีก็จะถูกส่งมาให้โชกุนตัดสินความผิด
その下知が届いたんですよ。
คำสั่งเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เอง
あっしらにはあなたしかいないんです。
ผู้คนขาดท่านไม่ได้นะท่านซาไค
ユナにも
อยู่นะ
あなたしか。
ขาดท่านไม่ได้นะ
無事か。
นางอยู่ไหน
あなたの太刀を持って雪の中ハーンを追っとります。
ขึ้นเหนือไปแกะรอยข่านอยู่ในทุ่งน้ำแข็ง
クロードを待ってるんですよ。
นางพกพกดาบท่านไปเฝ้ารอนักรบปีศาจ
お許しを、おじ
ยกโทษให้ข้าด้วยท่านลุง
政子殿、森尾、石川先生と近江村へ行け。
ไม่ต้องขอโทษมันหรอกไอ้ตาลุงเนี่ย อ๋อรวบรวมพรรคพวกไปครับ
俺とユナで道を開いておこう。
ユナは金であなたを待つと言ってました。ご神木のそば。
ดีมากครับ นางรออยู่ที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
馬もお戻りを待ってますよ。門の近くに抜け穴があるそうです。そこから出られます。物見の気をそらしましょう。でもあなたが逃げたら
มาท่านอยู่ข้างนอก ข้าจะดึงความสนใจของทหาร
足も逃げます。
よく来てくれたな。
ขอบใจนะเคนจิ ไปไม่มีอะไรแล้วครับ ตอนนี้ต้องหนีออก หนีให้รอดก่อนโอ้โห กูสู้เพื่อพวกมึงนะเพราะน่าปล่อยให้มันตายว่ะ
美味しく飲んでらっしゃいませ。酔ったせいか焼けたムクロの匂いがしなくなったな。クロード様とやらのおかげで
今宵主客の庭でお話をなさる。
島はムクロの山ではないか。誇りのない犬め。武士の名折れとはまさに。
蒙古は言った。
เฮ้ย
殺し方が
นินทาพระเอกว่ะ
人じゃないみたい。
เขาไม่ใช่คน ถ้ากูไม่ฆ่าพวกมึงก็ตายห่ากันหมดละ แหมไปเก่ง ออกข้างหน้า หมู่หน้าบ้านไม่น่าจะปลอดภัยครับบินออกไป มึงไม่ได้ยินกูจริงๆเหรอเนี่ยโอ้โหโคตรดังเสียงดังขนาดนี้ ไปนั่งคุยกันอยู่ครับ
音がし。
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงมา เราไปละ อ้าวเดี๋ยว
クロード様では？
頼む、声を上げるな。
ท่านคือนักรบปีศาจ
この先の柵に抜け穴があります。通り抜けられましょう。
ส่งเสียงดังได้โปรด
助かった。
มีรั้วที่เสียหายฉันออกไปได้นะ
あたしらはあなた様の味方です。
เราทุกคนอยู่ฝ่ายท่านค่ะ เนี่ยชาวบ้านยังอยู่ฝ่ายเราเลย
対馬まで来たのに物見ばかりとはな。
ค่ะ ไม่ได้นั่งเรือเป็นอาทิตย์ <coughs>
道にはいかぬ。志村殿は用心されておる。
คิมุระกำลังเฝ้าระวังทุกฝีก้าว
あれは二度とごめんだ。
เราจะไม่หลงกลมันที่นั้นอีกที่สะพานนะครับที่โดนหลอก ชิมุระมันเป็นหัวหน้าได้ไงวะ โคตรโคตรอ่อนเลย <laughs> ไปตรงนี้โล่งครับ เฮ้ยใจเย็น คุยอะไรกัน
戦は続くの。
クロードのおかげでしばらく終わりそうもない。
อ๋อนินทาอยู่ นี่หาดโคดามะ ไอหลานไม่รักดีนั่นโอ้โหนินทาเราด้วยวะ ท่านชิมุระทำ ภารกิจมากมาย จำนวนคนน้อยนิด แต่ความล้มเหลวของท่านก็ยังมีคงมีต่อเนื่อง ขานหลุดมือท่านไป ซาไคก็เป็นภัยต่อสันติสุขที่เรา กำลังได้รับ เนี่ยไอ้นี่แม่งจ้องจะ ขัดขาว่ะ ตระกูลองค์อะเว้ย คือลุงเนี่ยมันมีทหารอยู่ห้าตระกูล แพ้ในศึกเดียว ก็คือที่หาด โคโมดะอะไรนะฮะที่เราตอนแรกตอนต้นเกมนั่นเองครับ ไปต้องออกแล้ว อ่านตะกี้เหนื่อยเลย คุยเลยกันตั้งหนาวะ
空。
โซละ
酒井殿が逃げたぞ。
ไอ้เหี้ยมัน alert แล้ววะ
探すのだ、逃がすな。
alert วะ alert วะ เฝ้าศพมงโกต่อไป ไปดิ โอ้โหอยู่กันเป็นกองทัพกูจะไปไงเนี่ย
見つかったか。北へ逃げられる。お主ら
อันนี้ออกไปทางเหนือ
残りの者は門を固めよ。
ที่เหลือเฝ้าประตูไว้ให้ดี อ๋อมันเคลื่อนเคลื่อนทัพแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง เคลื่อนทัพไปหาเรา เขาจะต่อสู้กับพวกเดียวกันหรือเปล่ามันพิสูจน์แล้วว่ามันไร้คุณธรรม คือพวกนี้ก็กลัวตายเหมือนกัน แต่ถ้าจำเป็นก็ฆ่าครับ ใช่ไหม เพราะเราคือ Ghost of Tsushima ครับผม เราไม่ใช่ Samurai of Tsushima ครับ คนเขียนบทก็ปูมาอย่างนี้อย่างเดียวเลยครับ ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว เส้นทางนี้ก็ เหมือนพวกนินจาไหมอะ เมื่อก่อนมันก็มีป่ะ หรือมันเพิ่งมีวะนินจา
どうどう、俺だ。
โอ้เชี่ยมีคนเห็น alert ว่ะ ไอ้ซาจริงม้ากู
逃がしてはならぬ。
อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ อย่ายิงม้ากูดิ อื้อหือ โดนไปสองดอก เป็นโซไทคาเดนาโซระ
まで行かねば、ユナが待っておる。
พวกเราต้องไปถึงคิน ยูนะกำลังรออยู่ โอ้ย ตายแล้ว มึงไม่ยิงคนวะ มึงยิงม้าทำไมวะ อย่าบอกนะ โอ้โห เพลงอย่างนี้ แม่งเอ้ย โธ่ เนี่ย มึงให้กูตั้งชื่อม้า แล้วมึงก็ มาฆ่าม้ากู แต่เพลงเพอครับ ผมจะเงียบๆนะ ฟังเพลงมาแล้วกัน
守りきれずすまなかった。
ข้าขอโทษนะที่ปกป้องเจ้าไว้ไม่ได้ จบตรงนี้เลยก็ได้นะ เนี่ยกูไม่อยากเล่นละ
我らの大地取り戻せ。よみ
องค์ที่สามสังหารข่าน
しものよ
อ๋อ ผูกเรื่องอย่างนี้นี่เอง มันจะจบแล้วครับ
みがえりしもの。
อือหือ เจ็บปวดใจ ป่าไร้สิ้นสุด
もう来め。
ทหารมองโก อยู่นั้นจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ไปอย่างต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โดยที่ไม่ให้มีใครเห็น โอเคครับ ตรงนี้มีทหารเฝ้าอยู่นะ นี่เราไม่มีอาวุธเลยใช่ปะ ต่อยมันได้ไหม อยากจะลองต่อยมันสักทีหนึ่งดูดิ แบบเอามือล็อกคออะไรเงี้ย ไม่ได้วะ Assassin's Creed ยังทำได้เลย โถ ไม่เป็นไร ไปไปตามทาง เฮ้ยของเต็มเลยครับ โอ้โห แป๊บแป๊บแป๊บ อิ่มมาก ได้บันทึกมาครับ อันนี้ถ้าเก็บละเอียดละเอียดนี่ โอ้โห ต้องเก็บของให้หมดป่ะ จะแพทเนี่ย อืม ไม่ไหววะ ช่างมันนะ เอาเนื้อเรื่องให้จบแล้วกัน อันนี้ดองมานานแล้วเนี่ย ตรงนี้มีหนึ่งคน
大風が来そうだ。
พายุกำลังจะมา
早くユナを見つけよう。
ต้องรีบหาอยู่นะแล้ว อู้อู้ใจเย็นใจเย็น เกือบเห็นสัตว์ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ตัวมันหันมาว่ะ ตรงนี้ก็มีว่ะ อืม อันนี้ก็มีว่ะ ไปไงวะ เก็บของก่อน มันไม่เห็น โอ้รอดว่ะ อย่าเห็น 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 ยูเวท ยูเวทอะไร รอเดี๋ยวก่อน เกือบมันเลือดว่ะ นี่แดง เหลืองแดงแล้ว มันเห็น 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 นั่นไง มันเห็นแวบๆเว้ย มันเห็นแวบๆ โอเค นี่ไงต้นไม้ ต้นไม้ ไป หมอบไปครับ ก้มๆไว้ ถึงแล้ว
これは。
ไม่ เฮ้ย คนตายเต็มเลยว่ะ
ユナはおらぬな。
อยู่นะ ไม่อยู่ที่นี่ คนพวกนี้
だがこの者ら、
พวกมองโกคงรวบรวมมา
ひとところに集められたのか。
โอ้ย โหดชิบหาย ดูดิ ตายเป็นเบื่อเลยว่ะ นี่แหละยุคสงครามครับ บ้านป่าเมืองเถื่อน ถ้าเป็นไปได้ก็สงครามโลกครั้งที่สามก็อยาก ไม่อยากให้เกิดนะฮะ
血だ。
เลือด
傷はないが。
แต่ไม่มีบาดแผล
ん？
ここにも人が。
ชาวบ้านใครข้ามภูเขากัน
なぜし。
โอ้โดนมัดมือมัดขาเฮียโหดจริง
口の周りに血を。
เลือด
この匂い、
กบปาก
トリカブトだ。
กลิ่นเหมือนโทริคาบุโตะ
蒙古も毒の作り方を学んだ。
ครับมองโกรู้วิธีปรุงยาพิษของข้าแล้ว
これも因果応報か。
พวกมันกำลังใช้กระไฟเราแทน อุ้ยเลิศแล้วมันเห็นเราแล้วว่ะโอ้โหทิ่มหลัง เนี่ยมึงดึงออกง่ายจังนะทำไมขี่ม้ามึงโดนไม่ดึงให้ม้าวะ
毒を食らったか。
โอ้โหธนูพิษป่ะ
吹雪に紛れれば。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไหนวะ โอ้ไม่น่าไหววะอ้วกละ โอ้เคยแต่ยิงเขาโดนเขายิงว่ะ อยู่นะวะเสียงอยู่นะวะ
その声、ユナ、お主か。
เจ้าหรือเปล่าอยู่นะ อยู่นะ อ้าว ค้างเหรอ <laughs> โอ้โหลดอยู่โหลดอยู่ เราตัด part นี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้าครับ
目を覚まさないかと思う。
สวัสดีครับทุกคน
生きておると。